ครับผม พร้อมหรือยัง มาเลยมาเลยมาเลย ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก ดูยากเย็นทั้งที่ไม่น่ายากแค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน พี่คนนี้ใช่ไหมครับที่มีแฟนเด็ก เธอก็เป็นเหมือนฉัน เราสองคนมีอะไรคล้ายกัน ฉันอยากให้เธอ กลับไปลองคิดดู ช่วยกันเธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน อยากเป็นผู้ชายของเธอ ให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉันตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน อะไรอ่ะ และพรุ่งนี้ ตัวอะไรอ่ะ จะได้มีความหมาย
นี่จะแตกลายรอยอยู่ตรงนี้
มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัวใจ และมีเสียงเรา กันบอกรักกัน ไปพร้อมกันเอง ซ้ายขวา ซ้ายขวา นี่คืออนุบาลหมีน้อย ช่วยกันปรบมือไหมครับ เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ One two three เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงของฉันตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน วันพรุ่งนี้ จะได้มีความหมาย มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัวใจ และมีเสียงเรา กันบอกรักกัน ฉันและเธอ กันบอกรักกัน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อยากกรี๊ดบ้างอะอย่างเงี้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณแดนเซอร์ทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่สนุกไปด้วยกันนะครับ
โอ้ยพี่อย่าเอาป้ายไฟแอมไว้ใต้คางเด็ดขาด
อะไร มันน่ากลัวมากเลยเหรอ
สีมันจะแบบ
ขอลองได้ไหม
เรื่องขอเสนอในท้องเรื่องที่ว่า ผีเต้าหู้ เขาไม่ใช่ผีเต้าหู้ธรรมดาเป็นเต้าหู้แช่น้ำค้างคืนด้วย
หน้าผมมันอืดขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เปล่าพี่พูดเล่น
ลองบ้างไหมพี่ ขอเสนอ
เคนธีรเดช
โอ้ย
มันเป็นข้อดีของคนถือไมค์ไงพูดอะไรก็ได้
ซาลาเปาค้างคืน
ซาลาเปาค้างคืน คิดไม่ออกคิดไม่ทัน กำลังจะคิดว่าจะพูดอะไรต่อดี
พี่ขึ้นมาทำไม พี่ขึ้นมาทำไม
คิดไม่ทันอ้าวพี่ไม่ยังไม่ถึงคิวพี่เหรอ
ยังอีกเพลงหนึ่ง
เอาเหรอ
อีกเพลงหนึ่ง
แกอ่ะพี่จะร้องแล้วอ่ะ
ใจเย็น
ไม่ถึงพี่เหรอ
คือจะบอกว่าพี่ดิวอะเลือกเพลงไว้ประมาณเป็นตั้งประมาณนี้ อยากร้องมาก ฮะอะไรนะครับ ร้องเพลงละท่อนไหมเขาบอกให้พี่ดิวร้องเพลงละท่อน
จะฟังเป็นลิงโทนนี่เหรอ
ให้ อัดเสียงมายังไม่ถึงคิวใจเย็น ขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนก่อน
ก็ได้